อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เซฟ เป็น pdf นะจากโปรแกรม Excel นะครับซึ่งเราสามารถเซฟ ทีละ Workbook หรือ Workbook เดียวกันเลยก็ได้นะครับถ้าใครจะเซฟทีละตัวก็นี่ครับตอนนี้ผมมี Workbook อยู่ประมาณ หก เจ็ด มีประมาณเจ็ด Workbook นะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับถ้าเราจะเซฟทีละ Workbook ก็สามารถเซฟได้ นะครับ วิธีการ ผมจะทำการเซฟเป็น pdf ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะทำการ เลือกนี่ครับกด Shift ค้างไว้นะครับแล้วก็มาเลือกอันสุดท้ายเห็นไหมครับมันจะคลุมทั้งหมด เจ็ด ตัวเลยนะครับเสร็จแล้วไปที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ส่งออกนะครับแล้วก็สร้างเอกสาร pdf นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้สองครั้งเลยก็ได้นะครับหรือมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อหรือตามนี้นะครับเลือกพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับก็กดจัดพิมพ์เลยครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟล์เดียวกันแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งออก เป็นไฟล์ pdf ด้วยโปรแกรม Excel จาก Excel เป็น pdf นะครับอ่า โอเค อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าผมจะ ส่งออกแค่ม ห้า อ่าก็เลือกเฉพาะแค่ม ห้า นะครับไม่ต้องไปเลือกอันอื่นนะครับ ก็กดไฟล์นะครับแล้วก็ส่งออก ครับสร้าง นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับอาจจะเป็นม ห้า มอะไรก็ได้อย่าให้ชื่ออย่าให้ชื่อมันซ้ำกัน นะครับ กดจัดพิมพ์ อ่าอันนี้มันก็จะมาแค่หน้าเดียวนะครับนะ หน้าอื่นมันก็จะเป็นหน้าเปล่านะครับนะประมาณนี้นะครับ โอเคลองไปทำกันดูนะครับผม